สวัสดีค่ะ มาพบกับแอดมินรถอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแอดมินรถมีรถเก๋งมาให้ลูกค้าได้รับชมกันนะคะ เป็นรถเก๋ง5 ประตูนะคะ เป็นรถประหยัดน้ำมันอีโคคาร์นะคะ คันนี้เลย เป็น Toyota Yaris ปี 2018 นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 358,000 บาทนะคะ ลูกค้า ในตัวของตัวรถนะคะ ลูกค้าทั้งสีทั้งชุดแต่งตัวนี้คือแบบจัดเต็มเลยนะคะ สีก็จะเป็นสีแท้สีเดิมจากโรงงานนะคะ แล้วก็จะเป็นชุดสเกิร์ตรอบคันนะคะคันนี้ไฟตาคู่หน้ายังส่องสว่างปกตินะคะ ด้านล่างยังไม่มีไฟตัดหมอกให้นะคะ ลูกค้ากระจังหน้าก็สวยๆกันเลยนะคะ เดิมๆเลยนะคะคันนี้ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ก็เป็นแม็ก standard ของ Toyota นะคะ ลูกค้าตรงรุ่นจากศูนย์เลยนะคะคันนี้สวยมากนะคะ ลูกค้าสียังกริบอยู่เลยนะคะ ในส่วนของประตูนะคะ ที่จะเปิดประตูก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แต่ว่าจะมีตัวครอบกันรอยให้นะคะ ตรงรุ่นเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ ตัวกันสาดนะคะ เราก็ติดให้แล้วเรียบร้อยทั้ง 4 บานนะคะของประตู ในส่วนของด้านในตัวรถนะคะแอดมินอยากนำเสนอเลยนะคะ เป็นเบาะแต่งซิ่งนะคะ หรือเป็นเบาะซิ่งนั่นเองนะคะ ลูกค้าเป็นตัวเบาะคู่หน้านะคะ ซ้ายขวานี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำนะคะ ลูกค้าสวยมากนะคะคันนี้แค่เฉพาะตัวเบาะก็หลายพันแล้วนะคะ ในตัวของคอนโซลด้านหน้าของตัวรถนะคะ ก็สภาพเดิมๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องเล่นนะคะ ก็ยังเป็นแบบใช้มือกดธรรมดานะคะ ยังไม่ใช่แบบหน้าจอทัชสกรีนนะคะ แล้วก็ในตัวแอร์นะคะ ตัวปรับแอร์ตัวนี้เป็นตัวปรับแอร์แบบออโต้นะคะคันนี้นี่เป็นแอร์ออโต้นะคะ แต่ว่าถ้าอยากปรับความแรงของพัดลมนะคะ ก็สามารถปรับได้นะคะ อุณหภูมิเราอยากปรับเองเราก็ปรับได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า สวยมากนะคะคันนี้สภาพรวมๆแล้วนะคะ ในตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เข็มไมล์วิ่งไปเท่าไหร่แล้วนั้นปะดูใกล้ๆกันเลยนะคะคันนี้นะคะรถปี 2018 วิ่งใช้งานไปอยู่ที่ 75,000 กิโลนะคะ ไม่ถือว่าใช้งานหนักนะคะ ในส่วนของเบาะหลังยังเป็นสภาพเดิมนะคะ ลูกค้าไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะมาดูในส่วนของด้านหลังตัวรถ สวยมากค่ะลูกค้ามีตัวสปอยเลอร์ให้นะคะ ตัวนี้เป็นสปอยเลอร์แต่งนะคะ จะเป็นสีดำนะสลับกับสีขาวสีแดงสวยมากนะคะ ลูกค้านี่ด้านหลังเป็นยังไงมาชมกัน โอเค ด้านหลังนะคะ ตัวพรมตัวนี้ไม่อยู่นะคะ แต่เดี๋ยว ถ้าลูกค้าสนใจเดี๋ยวเรามีให้นะคะ ด้านล่างนะคะก็จะมีในส่วนของ ชุดแม่แรงนะคะ ลูกค้าแล้วก็จะมีตัวล้ออะไหล่ให้ด้วยนะคะ ด้านหลังห้องเก็บของก็กว้างพอสมควรนะคะ ตัวปัดน้ำฝนตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ในส่วนของยางปัดน้ำฝนถ้าสึกหรอเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ลูกค้า คันนี้เป็นยาริสตัว E นะคะ จะมีสติกเกอร์อยู่ด้านหลังให้ด้วยนะคะ และนี้เลยนะคะก็จะเป็นตัวสเกิร์ตนะคะ ลูกค้าแต่งได้เท่มากนะคะมีตัวเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ ด้านหลังเนาะ2จุดนะ โอเคค่ะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ คันนี้ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 นะคะ ตลอดอายุสัญญานะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์รับรถไปเลยไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะคะ บริษัทเรานะคะ ออกรถกับเรานะ เรามีประกันให้นะคะ ลูกค้าแล้วก็ บริการหลังการขายให้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจอยากเข้ามาดูรถก็เข้ามาได้นะคะ บริษัทเรามีทั้งหมด 6 สาขานะคะ ใกล้สาขาไหนก็ไปสาขานั้นนะคะ หรือถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาจริง ๆ ก็แจ้งได้นะคะ เรามีทีมงานนำรถไปให้ลูกค้าชมถึงที่หน้าบ้านนะคะ พร้อมกับรับส่วนลดสุดพิเศษสูงสุดถึง 50,000 บาทนะคะ อย่าลืมทักกันเข้ามานะคะ อยากได้รถแบบไหนยี่ห้อไหนราคาประมาณเท่าไหร่สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ โอเค ยังไงวันนี้แอดมินก็ขอฝากเจ้ายาริสคันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจไว้พิจารณากันด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวแอดมินจะหารถคันสวยๆมาให้ลูกค้าได้รับชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ